今天我们来学习三个字的常用短语。สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนวลีภาษาจีน3พยางค์ที่คนจีนใช้บ่อย พูดบ่อยในชีวิตประจำวันนะครับ ก่อนที่เราเรียนเราชื่อแนะนำนักเรียนโหลด PDF ลงไปด้วยนะครับ เราชื่อแจกฟรี ตอนเราชื่อสอนเราดู PDF แล้วก็จดจำที่เราชื่อเพิ่มเติมไปด้วยนะครับ จะได้เป็นประโยชน์มากที่สุดให้นักเรียนนะครับ ก่อนที่เราเรียน10คำของวันนี้ เรามาดูมีอะไรบ้างนะครับ耐心点儿，抓紧点儿，说重点，清醒点儿，干脆点儿，冷静点儿，当心点儿，别乱动，不许碰，别上当。โอเค เรามาดูคำแรกของวันนี้耐心点儿耐心หมายถึงอดทน点หมายถึงหน่อยอดทนหน่อย就是什么需要更多有耐心หมายถึงต้องเพิ่มความอดทนหน่อยเพิ่มหน่อยเวลาบางทีผมสั่งการบ้านลูกใช่ป่ะอารมณ์เสียส่งยังไงเขาไม่เป็นเวลาอารมณ์เสียตะโกนแล้วก็แฟนบอกว่า耐心点儿ใช่ป่ะ耐心点儿อดทนหน่อย就是需要更有耐心。เรามาดูตัวอย่าง เอ้ยเขาบอกว่า怎么还没好ทำไมยังไม่โอเคหรอยังไม่เสร็จหรออะไรอะไรเขาทำอะไรไปอย่างก็ได้แล้วแต่ใช่ปะแล้วก็ B 耐心点儿ถ้าสมมติเราให้เพื่อนซ่อมคอมพิวเตอร์แต่เราคิดว่าซ่อมเร็วแป๊บเดียวเสร็จใช่ปะเราถามเพื่อน怎么还没好ทำไมยังไม่เสร็จหรอซ่อมยังไม่โอเคหรอแล้วก็ B บอกว่า耐心点儿อดทนหน่อยไม่ต้องรีบอดทนหน่อย就耐心点儿คำที่สอง抓紧点儿ถ้าเราไปความหมายใช่ป่ะ抓紧ก็มีความหมายแบบจับให้แน่นหน่อย就抓紧点儿ถ้าสมมติเราขี่จักรยานลูกนั่งข้างหลังเราบอกเพื่อนไม่เพื่อนลูกจับให้แน่นหน่อยใช่ป่ะ抓紧点儿แต่ก็มีความหมายหนึ่งคือ快一点เร็วหน่อยนะเรามาดูตัวอย่างข้างล่าง我做的慢吗ถ้าสมมติลูกทำการบ้านอยู่ใช่ปะแล้วก็ลูกถามผมว่า我做的慢吗ผมทำช้าไหมโอ้ยเรารู้ว่าลูกช้ามากเราก็บอกว่า抓紧点รีบหน่อยใช่ปะรีบหน่อย抓紧点แล้วบางที抓紧点ข้างหลังเราสามารถต่อเวลาก็ได้时间ใช่ปะ时间หมายถึงเวลา บางทีเราบอกเร่งเวลาหน่อยใช่ปะ抓紧时间ใช่ปะ抓紧时间แล้วว่า抓紧点ได้หมดนะครับ คำที่3说重点重点หมายถึงจุดประเด็น就是说重要的内容พูดเนื้อหาที่สำคัญ อย่างเช่น ไอ้昨天เขาจะเล่าเรื่องใช่ปะ昨天早上我起床然后吃早饭然后เขาจะเล่าเรื่องอะไรบางอย่างใช่ปะแต่เขาลีลาพูดมากตั้งแต่ตื่นนอนใช่ปะ ถ้าเราฟังก็เบื่อแล้ว昨天早上我起床然后吃早饭然后就แล้วเพื่อนรอไม่ไหวแล้ว说重点พูด จุดสำคัญ พูดประเด็นมาเลยจะพูดอะไรเสียงเล่าเรื่องอะไรที่จุดประเด็นพูดออกมาไม่ต้องลีลาพูดอย่างอื่นถ้าใช้ในชีวิตประจำวัน เวลาเพื่อน จะพูดอะไรใช่ปะเขาลีลาพูดนี่พูดนู่นพูดเยอะไม่มีประโยคแล้วก็บอก说重点ใช่ปะพูดเนื้อหาที่สำคัญเลยอย่างอื่นไม่ต้องพูด คำที่สี่清醒点清醒点ถ้าสมมติกินเมาแล้วปวดหัวรู้สึกสมองหมุนไม่ทันแล้วแล้วก็เราพักผ่อนนอนตื่นนอน清醒点นะจะ清醒点อันนี้คือฝืนแล้วอันนี้คือความหมาย清醒点แต่ก็มีอีกความหมาย现实一点เป็นอะไร เป็นจริงหน่อยนะ เป็นความจริงหน่อยนะ อย่างเช่น หมายถึงเป็นความจริงหมายถึงอะไรไม่ใช่เพื่อฝันนะ ไม่ใช่ฝันนะเอ้ย我要买一辆法拉利ฉันจะซื้อรถ ฟอร์รารี่ใช่ปะ 法拉利อันนี้เรารู้แพงมากใช่ปะเรารู้เพื่อนไม่มีตังค์เยอะขนาดนั้นเขาพูดแบบนี้อะไรเพื่อฝันเราก็บอกว่า清醒点儿ใช่ปะ清醒点儿อย่าเพ้อฝันนะ เรียกว่า清醒点เวลาเรา ฟังเพื่อนพูดอะไรรู้สึกโม้ขี้โม้อะไรไม่เป็นจริง เราก็บอกฝืนหน่อยนะ เป็นความจริงหน่อยนะเป็นจริงหน่อยนะอย่าฝันนะจะเรียกว่า清醒点来看下一个คำที่ห้า干脆点เรามาดูกันก่อนกันหมายถึงแห้ง脆หมายถึงกรอบ บางทีเรากินมาม่าใช่ป่ะเราเรียกว่ากัน脆面มาม่าที่กรอบแห้งเวลากัดกรอบกรอบอันนี้เรียกว่าอะไรกัน脆ใช่ป่ะกัน脆面แต่กัน脆点พูดแบบ ตรงหน่อย ตัดสินเร็วหน่อยพูดตรงหน่อยเท่ากับอะไร直接一点ไม่ต้องตรงไปตรงมาหน่อยนะไม่ต้องอ้อม แล้วก็เอ้我觉得ถ้าสมมติเขาพูดอะไรอยู่ใช่ป่ะ我觉得จุดๆ可能也许ลีลาใช่ป่ะยังไงก็ไม่รู้แล้วก็ปีบอก干脆点儿干脆点儿หมายถึงตรงไปตรงมาหน่อยรีบตัดสินหน่อยถ้าสมมติเราชวนเพื่อนไปกินข้าวถ้าสมมติเสาร์อาทิตย์เราจะมีนัดกันกับเพื่อนๆหลายคนนะไปเที่ยวกันด้วยกินข้าวกันด้วยแล้วก็เขาก็บอก我可能有工作或者我老婆可能不让我去或者是เขานี่นู่นพูดอะไรเยอะแล้วก็ปีเพื่อนบอกว่า干脆点儿หมายถึงตัดสินใจเร็วหน่อยตรงไปตรงมาหน่อยไปหรือไม่ไปแค่นี้แหละเรียกว่า干脆点ถ้าสมมติใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อนตัดสินใจยากออกความเห็นคิดเห็นช้าแล้วก็ว่าเพื่อน干脆点ไปไม่ไป去不去是吧吃不吃要不要ยังไงยังไง干脆点คำที่6冷静点就冷静เราก็รู้แล้วใจเย็นใช่ป่ะใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นนะ冷静点就是不要激动อย่าตื่นเต้นอย่าอารมณ์เรียกว่าอะไรอารมณ์ตื่นเต้นอารมณ์ร้อนนะแล้วก็เอ้我要去杀了他อาจจะเป็นแฟนกันก็ได้โดนหลอกก็ได้ใช่ป่ะ我要去杀了他ผมจะไปฆ่าเขานะแล้วก็ปี冷静点ใจเย็นๆนะอันนี้ก็เวลาสมมติแฟนแล้วก็แอบไปคบผู้หญิงคนอื่นแล้วเขารู้แล้ว我要去杀了他แล้วก็เพื่อนบอกว่า冷静点ใจเย็นๆนะอันนี้ก็ใช้บ่อยเวลาเพื่อนเดือดร้อนอารมณ์ขึ้นมาเราว่าใจเย็นๆ冷静点冷静冷静เราซ้ำก็ได้ใช่ป่ะ冷静冷静คำที่7当心点当心ไม่ทำอะไร要小心就是ระวังนะ当心点ระวังหน่อยนะแล้วก็เอ๊ะ我要爬这棵树我要爬这棵树ผมจะปีนต้นไม้ต้นนี้แล้วก็ปีบอก当心点儿ถ้าสมมติเขาไปเก็บรังผึ้งก็ได้เพื่อนจะปีนขึ้นไปเก็บรังผึ้งแล้วก็เราบอกว่า当心点儿มันระวังนะอย่าตกลงมาอันนี้当心点เวลาเราใช้ชีวิตประจำวันเวลาเพื่อนทำอะไรเวลาสิ่งที่มีอันตรายก็ได้เราบอกให้เพื่อนระมัดระวังหน่อยนะอย่าล้มอย่าตกลงมาอย่าอะไรเราก็บอก当心点8别乱动别动อย่าขยับ อย่าจับ别乱动หมายถึงอย่าจับ อย่างนี้不要随便移动อย่าหยิบไปหยิบมาจับวางตรงนี้วางตรงนู้นวางมั่วๆเรียกว่าอะไร别乱动อาจจะเรามีน้องก็ได้ชอบเข้าห้องเราเอาของเรามาเล่นเล่นเสร็จแล้วก็วางไม่เป็นทางเป็นที่แล้วก็หาไม่เจอใช่ปะ เวลาเขาจะเล่นแล้วเราบอก别乱动อย่าจับมั่วๆอย่าย้ายไปมั่วๆนะ เรามาดูตัวอย่างข้างล่าง ถ้าสมมติไอ้我来整理一下หมายถึงผมมาจัดการให้หน่อย ผมทำความสะอาดให้หน่อยถ้าสมมติพี่เข้ามาใช่ป่ะหรือว่าแม่เข้ามาก็ได้ แม่จะเอาของเราหนังสืออะไรนี่นู่นจะจัดเรียงวางให้เรียบร้อยเราบอกว่า别乱动ใช่ป่ะถ้าสมมติเราทุนเสียงนุ่มนวลหน่อย别乱动เวลา เราหาไม่เจอเรามีประโยคเราต้องใช้ แล้วสมมติเราแสดงขู่หน่อยก็ได้别乱动อันนี้คือทุนเสียงจะแรงกว่าหน่อย อันนี้คือ ต้องพูดกับใครนะครับถ้าสมมติเพื่อนสนิทเขาจะมายุ่งกับเราอะไรแกล้งเราเอาของเราไป เราบอก别乱动ถ้าสมมติคุณแม่ อะไรเราก็พูดนุ่มนวลอย่าง妈妈别乱动我还有用อันนี้พูดแบบนี้ก็ได้นะครับ คำสุดท้าย别上当上当หมายถึงถูกหลอกถูกที่เขาวางแผนหลอกเรียกว่าอะไร上当别上当อยากถูกหลอกนะเท่ากับอะไร不要被骗เวลาเราไปข้างนอกซื้อของใช่ปะเขาพูดดีเขาบอกได้ผลประโยชน์ได้ประโยชน์ใช้ดี แต่จริงๆไม่ใช่หรอกเขาก็พูดดีเพื่อจะให้เราซื้อ หลอกเราซื้อ แต่เวลาเราซื้อแล้วเรียกว่าอะไร上当เราถูกหลอกแล้วเราซื้อแล้วเรียกว่าอะไร上当ถ้าสมมติเพื่อนรู้อันนี้เขาหลอกอยู่แล้วเขาบอก别上当อย่าถูกหลอกนะครับแล้วเรามาดูข้างล่างประโยค ไอ้他说给我免费的钱หมายถึงเขาจะให้ตังเราฟรี อันนี้มีเรื่องดีแบบนี้ไหมใครจะให้ตังเราฟรีๆไม่มีหรอก แล้วก็ปีบอกว่า别上当เวลาบางทีเราเดินถนนอยู่ใช่ป่ะมีคนหยิบของขวัญให้เรา เขาบอกของขวัญให้แต่ต้องให้เราสแกน QR code อะไรบางอย่างใช่ป่ะ แล้วก็เพื่อนบอกว่า别上当ถ้าสมมติเราสแกน QR code อาจจะเป็น ตังเราใน โทรศัพท์หายก็ได้หรือว่ามีอะไรไวรัส แล้วก็เพื่อนบอกว่า别上当อย่าถูกหลอกนะครับ อันนี้เป็น20 คำของวันนี้เราเรียนเสร็จนะครับต่อไปเรามาทบทวนรอบหนึ่งพูดตาม老师เทียบเสียงให้เหมือน老师มากที่สุดนะครับ耐心点抓紧点儿，说重点，清醒点儿，干脆点儿，冷静点儿，当心点儿，别乱动，不许碰，别上当。 OK 20 คำของวันนี้เราเรียนเสร็จนะครับ ถ้านักเรียนตรงไหนไม่เข้าใจ หรือว่ามีอะไรเพิ่มเติมเราสามารถคอมเมนต์บอกเราชื่อด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายเราชื่อขอขอบคุณนักเรียนทุกคนที่ดูคลิปเราชื่อนะครับ ให้กำลังใจเราชื่อขอบคุณครับ สวัสดีครับ。